สวัสดีครับ คุยลุยเดี่ยวกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มีเรื่องราวหลากหลายครับในพื้นที่สนามหลวงนะครับ เราเจอสถานการณ์เจอภาพที่ทำให้เราตกใจนะครับ เคสหนึ่งที่เราทำงานกันมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็หายไปตั้งแต่หลังน้ำท่วมนะครับ เพิ่งเจอ ก็คือแจ็คกะแหล่น นะครับ คนผอมๆที่ชอบรำลิเกแล้วก็ชอบเอาเงินมาหยอดที่กล่องเราประจำๆนะครับ วันนี้เจอในสภาพที่น่าตกใจครับ หน้าตาเขียวคล้ำบวมฉึ่งนะครับ ก็เข้าใจว่าจะเข้าไปที่โรงพยาบาลนะครับ เลิศศิลป์มาแล้วก็ จากการถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ก็ได้ซื้อข้าวให้ทานนะครับ ก็ได้พูดคุยซักถามกันนิดหนึ่ง นะครับ ก็ยังดีครับ หายใจหายไปครับ ว่ายังโอเค ยังมีลมหายใจ ยังมีชีวิตอยู่กันนะครับ เป็นเคสที่เราทำงานมาอย่างต่อเนื่อง พูดคุยกันพอสมควร และเข้าใจว่าตอนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยนะครับ ญาติจะเป็นคนพาส่งโรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลเลิศศิลป์ แต่ปรากฏว่าก็ยังออกมาอยู่ข้างถนนเหมือนเดิมนะครับ ก็ยังต้องเป็นข้อสงสัยอยู่ครับว่า เขาเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวเขานะครับ เราก็คงต้องตามดูกันเรื่อยๆนะครับ ก็ยังมีคนมาขอ เสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าขอยาเด็ก ทั้งผู้หญิงแปลกหน้าเรากันนิดนึงนะครับ แล้ว ก็ยังมีคนที่เราให้การสนับสนุนที่เริ่มทำโครงการอยู่ที่ใต้สะพานปิ่นเกล้า แล้วก็ฝากเสื้อผ้า ไปให้กันนะครับ วันนี้ก็ น่าตกใจครับ วันนี้มีคนที่จากกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานครที่เรารู้จัก 2-3 ท่านเดินมาที่พื้นที่ แล้วก็พยายามถามนะครับว่ากรุงเทพมหานครกำลังจะ มีแผนทำอะไรกับที่สนามหลวงอีกหรือเปล่า ไม่มีคำตอบครับว่าเขาจะมาทำอะไรที่สนามหลวง แต่ก็ เราเห็นอย่างนี้เราก็ต้องเฝ้าระวังนะครับ ทุกครั้งที่มีคนแปลกหน้าหรือแม้กระทั่งคนที่เรารู้จักและทำงานในกรุงเทพมหานครและลงมาในพื้นที่สนามหลวงคลองหลอด แล้วบอกว่ามาสำรวจคนมาดูคนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ หลังจากนี้จะมีเหตุการณ์หรือมีข่าว จากกรุงเทพมหานคร ที่เตรียมจะกระทำการอะไรกับคนข้างถนนอีกค่อนข้างแน่นอน นะครับ ก็ไม่แปลกครับ แต่จริงๆแล้วก็ไม่น่าแปลกเพราะว่าในเดือน เมษายนที่จะถึงนี้ก็จะมีงานออกพระเมรุนะครับก็ อาจจะเป็นไปได้ครับที่เขาอาจจะเตรียมจัดระบบระเบียบของคนที่อยู่รอบๆท้องสนามหลวงทั้งที่ตอนนี้ในท้องสนามหลวงไม่มีคนอยู่แล้วนะครับ พอออกมาก็ไม่เป็นอันสงบสุขอีกนะครับเขาก็ออกมาตามไล่ล่าทั้งที่ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 2550 นะครับ ในมาตรา 55 นะครับ มาตรา 55 นะครับ ข้อความที่ระบุเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับในกฎหมายรัฐธรรมนูญ 2550 มาตรา 55 ชัดเจนที่สุดครับลองอ่านดูก็ได้นะครับ เขาบอกว่าคนที่ เป็นคนไร้ที่พึ่งนะครับไม่มีอาชีพไม่มีที่อยู่เนี่ยครับโดยประมาณนี้นะครับ ต้องได้รับการ ช่วยเหลือที่เหมาะสมจากรัฐนะ การดูแลที่เหมาะสมจากรัฐไม่ใช่การกวาดต้อนเขาเข้าไปโดยไม่สมัครใจ นะครับแต่ต้องเป็นความสมัครใจนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่เราอยากจะบ่นอยากจะระบายให้ฟัง แต่อีกสถานการณ์หนึ่งนะครับตอนนี้ อิสระชนเองอยู่ในภาวะที่คับขันแล้วครับ นะครับก็จริงๆเราก็รณรงค์เรื่องการระดมทุนมาตลอดระยะเวลาตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่นะครับแต่ว่าสถานการณ์ก็ยังไม่ดีขึ้น เราก็ยังรองบประมาณจากแหล่งทุนก็ยังไม่มีการตอบรับเพราะฉะนั้นงานฝึกอบรมที่เราเคยตั้งใจว่าจะมีอยู่ในช่วงปลายเดือนนี้ ก็เลื่อนไปยังกำหนดที่ประมาณ2เดือนข้างหน้านะครับถึงจะมีเพราะฉะนั้นทำให้ตอนนี้เรามีรายจ่ายสูงมาก นะครับ เราแต่รายรับมันยังต่ำถึงต่ำมากเพราะฉะนั้นจริงๆอยากจะขอโอกาสนะครับขอความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกๆท่านนะครับที่ดู คลิปดูเทปที่อยู่แล้วอยากจะสนับสนุนอยากจะช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุนนะครับที่จะลงมาสนับสนุนให้เราได้ทำงานกับ คนในที่สาธารณะ มีคนป่วยนะครับ คนที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวคนที่เดินอย่างเหม่อลอย คนที่เมานอนอยู่ข้างถนนคนที่นอนอยู่กับกองขยะ นะครับคนที่นอนอยู่ข้างถนนคนที่ป่วยคนที่มาดูผ่านมาให้เราดูแลรักษาในเรื่องของสุขภาพรายวัน บางครั้งเราก็ยังต้องทำศพให้เขานะครับมันก็ยังเป็นรายจ่ายที่อิสระชนยังต้องดำเนินอยู่ยังต้องดำเนินอยู่ ถ้าเราเห็นว่างานนี้นะครับเป็นงานที่อยากจะสนับสนุนผมก็ยังยืนยันจะขอการสนับสนุนนะครับ ที่มูลนิธิเลยครับบัญชีมูลนิธิที่เราแสดง อยู่ทุกครั้งที่ ทำคลิปรายการนะครับ เราก็ยังดำเนินการต่อครับเพราะว่า งานของเราเป็นงานที่คน ถ้าเรา ถอนตัวเองจากพื้นที่แล้วก็จะไม่มีใครลงมาทำงานในพื้นที่ นะครับต้นสัปดาห์หน้าโดยประมาณหรือกลางสัปดาห์หน้าที่ผ่านมานะครับเราตั้งใจว่าเราอยากจะเลี้ยงอาหารคนสนามหลวง นะครับ เราเคยมีการเลี้ยงอาหารนะครับ โดยหลายๆคนที่ผ่านเข้ามาในการเลี้ยงอาหาร ค่าใช้จ่ายเราคำนวณนะครับ คนที่ ประมาณ 30 บาทต่ออาหาร 1 จานนะครับ แต่ละครั้งที่เราเลี้ยงอาหารก็จะมีคนมาทานอาหารประมาณ 200-300 คนนะครับ เพราะฉะนั้นใครอยากเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารคนสนามหลวงร่วมกับเรา ยินดีมากนะครับ ยินดีจริงๆ ติดต่อเข้ามาครับ โอนงบประมาณเข้ามาเราพร้อมที่จะ นำงบประมาณของท่านนำเงินบริจาคจากเงินสนับสนุนของท่าน ไปทำให้เห็นจริงครับ เราจะนำภาพจริงๆ การทำงานจริงๆของเรามาให้ท่านดูครับว่า รอยยิ้มจากการที่ได้รับแบ่งปันโอกาสจากพวกท่าน มันทำให้เขามีความสุขแค่ไหน นะครับ คุยลุยเดี่ยวเราจะพยายามนำเสนอเรื่องราว ความไม่เท่ากันในสังคมให้ท่านได้เห็นครับ ไม่ได้เรียกร้องความน่าสงสารนะครับ แต่อยากให้ท่านเห็นว่ามีคนที่ยากไร้ มีคนที่ยากจน มีคนที่ด้อยโอกาส มีคนที่ บาดเจ็บ และมีคนที่ล้มตายอยู่ที่ข้างถนนในเมืองใหญ่จริงๆ เราอยากให้ท่านเห็น เราอยากจะให้ท่านมีส่วนร่วมในการกระจายโอกาสและมอบโอกาสเหล่านี้ร่วมกับเรานะครับ วันนี้คุยลุยเดี่ยวขออนุญาตใช้เวลาเท่านี้นะครับ เราจะยืนหยัดเท่าที่เราจะทำได้ เราจะยืนหยัดท่ามกลางการสนับสนุนจากทุกท่านครับ สวัสดีครับ